เรือมาแล้วเรือมาแล้ว เรือโป๊ะเบา เรือยงไม้กับเรือโยงเหล็ก กำลังลอดใต้สะพานวัดกษัตราธิราชวรวิหาร ดูแลเป็นเรือขนดินขนทรายนะเรือโป๊ะ ตรงนี้น้ำแรงนะ วิ่งลีมาเลย ทวนกระแสน้ำเจ้าพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดนี้ จุดซ้ายมือเป็นฝั่งเกาะเมืองอยุธยา จุดเจดีย์พระศรีสุริโยไทย องค์เหลืองๆซ้ายมือนะคะ เรือวิ่งมุ่งหน้าไปป่าโมกอ่างทอง ทวนกระแสน้ำตลอดเส้นทาง วิ่งอื่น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 มาเลยสองหัวเรือลากจูง จุดนี้ถ้ามาลำเดียวเอาไม่อยู่นะคะ กระแสน้ำเจ้าพระยาไหลแรงมาก โอ้ สไลด์โค้งนะคะ เข้าโค้งหัวแหลม หน้ากรมทหารสัมภวุฒิซ่อมยาง ไปแบบเอียงๆเลยนะผู้ชม หัวเรือยะหัวเรือลากเรือไม้ ที่เรือโยงเหล็กก็ไม่ใช่ย่อยนะคะลำนี้เครื่องแรง โอ้โห ดูโยงไม้ดูโยงไม้ ของหัวเรือลากจูงดึงเรือโป๊ะมาทั้งหมดสามลำนะคะตอนนี้ดูหัวเรือลากก่อนสไลด์โค้ง น้ำแรงอ่ะตรงนี้โค้งนี้น้ำแรงนะคะพี่ๆชาวเรือเขาเป็นห่วงจุดนี้เหมือนกันนะ สามเรือโป๊ะเป็นเรือโป๊ะขนทรายขนดิน เรือโป๊ะมีหลายขนาดเห็นไหมลำสุดท้ายเป็นเรือโป๊ะขนาดเล็กลงมาอีกนะคะสองลำหน้าขนาดใหญ่ ฝนลงเม็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมลงเม็ดโปรยปลาย ชาวเรือก็ต้องทำงานนะคะเรือวิ่งกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดนาฬิกาน่าจะประมาณเที่ยงเที่ยง วิ่งทวนกระแสน้ำเจ้าพระยาวิ่งไปป่าโมกอ่างทอง ไปรับดินรับทรายที่อำเภอป่าโมกนะคะอำเภอป่าโมกมีบ่อดินบ่อทรายเยอะมากเลย เรือก็ไปไกลแล้วนะคะลุงขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ